เปิดตัว New Mitsubishi Xpander Cross นะครับ
AYC
ช่วยได้ไหม
Active Yaw Control เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ในตัว
อ่า
Outlander มาก่อนเลย Outlander เนี่ยขับ
อ่า
4 ตัวนี้อยู่ขับ 2
โย สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่เออีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้พี่เอมาอยู่ในงานเปิดตัว New Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ที่อยู่ด้านหลังบอกเลยว่าว้าว แต่ว้าวแบบนี้เราต้องไม่ได้แปลกใจมากเลย เพราะเราเห็นในโฉมนี้นะครับ มาสักพักแล้วจากการเปิดตัวที่ประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง และที่สำคัญครับฟิลิปปินส์ก็ตามมาแล้วด้วย และตอนนี้เป็นคิวของประเทศไทยที่ได้คิวเปิดตัวเจ้า Xpander Cross อย่างเป็นทางการสักทีพร้อมกับเคาะราคาครับราคาต้องบอกว่าโอ้โหลุ้นกันตัวโก่งว่าราคาจะแพงขึ้นหรือถูกลงสุดท้ายถูกก็คงไม่มีนะครับจะเท่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพิ่มขึ้นมาอีก 7,000 บาทนะครับเป็นอยู่ที่ 946,000 เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะฮะต้องบอกว่าในข้อดีหน้าตาแบบนี้ถือว่าดีเลยนะถ้าเทียบกับคู่แข่งนะครับสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในตอนที่เขาวิดีโอโชว์นะนั่นขึ้นมานั่นก็คือเรื่องของการเก็บเสียงครับเขามีการที่มีใส่วัสดุเก็บเสียงเข้าไปมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวต้องไปลองครับเดี๋ยวเราจะมีโอกาสไปทดสอบในช่วงอาทิตย์หน้าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าต้องติดตามเพราะเราได้เคยลองในตัว Xpander ตอนที่เขาเปิดตัวหน้าใหม่แบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งต้องบอกว่าครั้งนั้นได้ลองขับแบบจุใจต้องบอกว่าโอ้โหมันดีจริงๆนะครับแต่ว่าชอบแต่ราคาของเขาโอ้โหแค่เจ้า Xpander อย่างเดียวก็สูงพอสมควรนะครับถ้าเทียบกับคู่แข่งที่เปิดตัวมาอันนี้เป็นการบ้านหนักของทาง Mitsubishi เลยนะครับแต่ที่ไหนได้รุ่นนี้มาแพงขึ้นอีก 7,000 บาทแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้ครับโอเคเลยเดี๋ยวพี่เอ๋ขออนุญาตพาทุกคนไปดูรอบคันคร่าวๆของคันนี้ก่อนที่เราจะไป full review กันนะครับอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยดีกว่าครับเอาเรามาดูหน้าตากันหน่อยนะครับที่บอกว่าหน้าตาใหม่จากตัว Xpander เดิมนั่นคือตัวกระจังหน้าครับที่จะมีการดีไซน์ออกมามีความเป็นเหลี่ยมนะครับตรงโครเมียมตรงนี้ถ้าเป็น Xpander เดิมมันจะเฉียงลงมามันจะดูคมกว่านี้นะครับแต่อันนี้จะดูเป็นเหลี่ยมมากขึ้นนะครับและแน่นอนครับชื่อของเขานะครับก็คือ Advanced Dynamic Shield Design นั่นเองครับจะมีเจาะช่องลมแล้วก็มีการเป็นทำเป็นหกเหลี่ยมแล้วก็โลโก้ของตัว Mitsubishi และที่สำคัญบนฝากระโปรงจะมีคำว่า Xpander Cross นะครับติดไว้นะครับไล่ลงมาตรงนี้ต้องบอกว่าตัวกระจังหน้ายังไม่มีเรื่องของกล้องหน้ามาให้นะครับอันนี้ก็น่าเสียดายนะครับที่ยังไม่ใส่เรื่องกล้องตัว กล้อง 360 องศาหรือกล้อง Around View Monitor มาให้ยังไม่มีนะครับไล่ลงมากันชนมีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับก็จะแตกต่างจากตัวของตัว Xpander อยู่แล้วนะครับและดูครับมันจะมีการตกแต่งที่เป็นชายกันชนด้านล่างมาเป็นสีเงินและมี texture หยาบๆด้วยนะครับเป็นเงินด้านๆก็ทำเพิ่มความดุแล้วก็มีการไล่ช่องเห็นไหมครับเป็น3ช่องเหมือนด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวพี่เอกจะพาทุกคนไปดูต่อจากนั้นนะครับและที่สำคัญครับเรามาดูเรื่องของระบบไฟที่มีการ เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยที่จะเห็นเลยนะครับว่าครัวโคมไฟเนี่ยจะมีเป็นไฟแบบ LED นะครับ เป็นก้อนๆอยู่ 3 ก้อน อันนี้ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่ที่มาและโฉบเฉี่ยวมากจากตัว Xpander ตัวเดิมนะครับที่เป็นตัวปกตินะครับ แล้วก็พร้อมกับตัวไฟหรี่ที่จะมีมาให้ไฟเลี้ยวนะครับ ก็มีมาให้นะครับ และไล่ลงมาเป็นไฟ fog lamp นะครับ มีไฟ fog lamp มาให้ด้วยนะครับ ขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นตัวไฟ Daytime Running Light ก็มีมาให้ แต่ต้องบอกว่าหน้าตาแบบนี้ดุดัน และสีที่เราเห็นอยู่จะเป็นสี green bronze นะครับ metallic นะในคำในของอินโดนีเซียจะมีคำว่า metallic แต่เมื่อกี้โชว์บนเวทีเราจะเป็นแค่ green bronze เฉยๆนะครับ แล้วก็มีการตัดกับลูกเล่นสีดำด้านนะครับมาให้ อันนี้ก็ถือว่าโอเค และการดีไซน์ที่เป็นแบบนี้ที่ก้านด้านข้างมีกาบข้างสีดำมาให้ด้วย ตอนนี้ที่เขาโชว์วิดีโออย่างที่ทุกคนเห็นนั่นคือจะสามารถลดแรงของเวลาน้ำสาดกระเซ็นขึ้นมาบนตัวกระโปรงหน้ารถนั่นเอง และมันจะมีด้านล่างนี้ครับที่เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับกันน้ำเนี่ยเป็นแผ่นพลาสติก shield นะครับเราจะเห็นในตัวของเวลล้อจะมีเป็นขนาดใหญ่นะครับแต่ไทยคันนี้จะมีมาให้ประมาณด้านนี้กลางๆนะครับแล้วก็มีการวัดใส่วัสดุซับเสียงด้านล่างของตัวใต้ท้องด้วยนะครับและตรงฝากระโปรงก็จะมีด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อของเจ้าลายใหม่อันนี้ต้องบอกว่าสวยงามอีกเหมือนกันครับ มาดูเรื่องของล้อครับล้อจะเป็นล้อแม็กลายใหม่มาเลยนะครับเป็น two-tone แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆแบบ 5 ก้านคู่ แต่ลายล้ออันนี้มองไกลๆสวยเลย อันนี้ต้องยอมรับนะครับและไซส์ยางที่มาให้เนี่ยเป็นขนาดที่ 17 นิ้วนะครับ 205/55 R17 พร้อมกับดิสเบรกมาให้คู่หน้า ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson strut แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam นะครับก็เป็นเรื่องปกติของในรถในสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับก็ให้มาประมาณนี้แต่สามารถไว้ใจได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องชูนั่นคือเรื่องของการใช้วัสดุซับเสียง ซึ่งเราจะต้องพาทุกคนไปดูกันอีกทีนึงแต่ว่าดูแผ่นพลาสติกนะครับเนี่ยมาให้เนี่ยแล้วก็ตัวโช้คนะเขาบอกว่ามีการขยายใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกครับ และเจ้าสี green bronze อันนี้เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกได้ว่าเป็นแบบ two-tone นะครับหรือเป็นสีเดียว โดยสีเดียวโดยสี two-tone อย่างที่เห็นครับนี่ตรงเสา A ขึ้นไปจนหลังคาและ roof rail จะเป็นสีดำแต่ตรงนี้ครับสำหรับพี่เอ๋ถือว่าขัดใจมากๆมันไม่เนียนตามันดูแบบตั้งใจทำแบบนี้เลยดื้อๆเลยนะครับก็คือตัดสีแบบนี้เข้ามาให้รับกับตัวตรงเสา A นะครับแผ่นพลาสติกสีดำด้านนะครับแต่มองไกลๆคือดูโอเคนะแต่พอใกล้ๆเราจะเห็นตัวงานมันไม่ค่อยชอบพี่เอ๋ว่ามีงานมันไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่คอมเมนต์แล้วก็กระจกมองข้างมาให้เป็นแบบสีดำตัดกับตัวรถนะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED ครับและเมื่อมองด้านข้างครับเราจะเห็นเลยว่าการออกแบบในตัว Cross ที่เพิ่มและแตกต่างจากตัว Xpander ปกตินั่นก็คือการมีตัวกาบด้านข้างชายล่างมาพร้อมอย่างนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับมีบังโคลนสีดำนะครับมาให้เป็นดำด้านแล้วก็มาด้านข้างที่จะมีกาบเข้ามาตกแต่งเพิ่มพร้อมกับมีสีเงินนะครับ บรอนซ์นะครับมีมาแซมไม่ให้ดูตัวถังด้านข้างดูมันมีความเลี่ยน และที่สำคัญใต้ท้องรถนะครับ ground clearance จะอยู่ที่ 220 มิลลิเมตรเท่ากับ Xpander ปกติเลยนะ อันนี้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวของเจ้าตัว Cross จะสูงกว่านะครับ ไม่เท่ากันนะครับ มาตรงที่จับประตูครับมาเป็นแบบสีเงินนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง4ประตูเลยนะครับ พร้อมกับปุ่มเปิดล็อกรถแบบนี้ได้ แล้วก็ immobilizer นะครับมีมาให้นะครับ ก็สามารถเปิดประตูเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ และการออกแบบภายในอย่างที่เห็นครับ เป็นแบบ two-tone ใช้โทนสีน้ำเงินกับเทาดำนะครับ มาให้จริงๆ พี่เอ๋จะใช้แบบเป็นดำเนาะเนี่ยสีดำนะครับมาให้แล้วก็มีสีน้ำเงิน อันนี้จะเห็นชัดนะครับ แล้วก็การตกแต่งภายในนะครับ ก็คล้าย Xpander นั่นเองนะครับ แต่ว่าใช้ลูกเล่นของสี two-tone น้ำเงินเข้ามา พร้อมกับการตกแต่งด้วยลายนะครับกราฟิกของคาร์บอนแต่ไม่ใช่คาร์บอนแท้นะ เป็นลายคาร์บอนเฉยๆนะครับ พร้อมที่วางแก้ว มีลำโพงให้นะครับ ตัวทรงเบาะต้องบอกว่าตัวทรงเบาะไม่ได้แตกต่างจากรุ่น Xpander ปกติเลยยังเหมือนกัน แต่ต่างกันเรื่องของตัวหนังที่ให้มา หนังที่ให้มาเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่หนังแท้ และเบาะทั้งคู่หน้ายังไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าครับ ใช้มือเอาหมุนหมุนบิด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 นะครับ แต่ที่สำคัญในรถรุ่นนี้เนี่ยความสูงครับ ความสูงของตัวเบาะครับ จะมีก้านยกสูงขึ้นมา อันเนี้ยพี่เอ๋มีความรู้สึกว่ามันสูงไปหน่อยนะครับ ความรู้สึกตังหงิดตังหงิดก็คือเรื่องนี้ดูดิด้านล่างจะมีพื้นที่โอ้โห กว้างมากนะครับ อันนี้ก็มาให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ในเข้ามาเบาะที่นั่งนะครับ เราจะเห็นพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบสีก้านขนาดใหญ่ที่ออกแบบมานะครับ ขึ้นมาใหม่ แล้วก็พร้อมการตกแต่งมีสีเงินด้านนะครับ พร้อมกับดำเงาตรงช่วงปุ่ม มันเพิ่มความหรูหรามาให้ พร้อมกับโลโก้ที่เป็นแบบสีแบบ เงาเงาบรอนๆแต่ว่ามันไม่ใช่สีเงินนะครับ เป็นเหมือนแบบเข้มๆนะครับ แล้วก็พร้อมกับปุ่มทางด้านขวาที่มีระบบ Cruise Control มาให้ แต่ยังไม่ได้เป็น Adaptive นะครับ น่าเสียดายเหมือนกัน พร้อมกับปุ่มรับสายวางสายมีมาให้นะครับ แล้วก็ปุ่มทางด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มของเรื่องของการควบคุมเสียงนะครับ และที่สำคัญในรุ่นนี้มีการเปลี่ยนแปลงนั่นคือเรื่องของหน้าจอที่นะครับเป็นมิเตอร์ด้านหน้านะครับ จะขยายขึ้นมานะครับ เป็นแบบ 8 นิ้ว อันนี้ถือว่าดีเห็นไหมครับ เป็นระบบดิจิตอลนะครับ อาจจะไม่ได้คมชัดนะ ในกล้องชัดไหมอ่ะ แต่ถ้าดูด้วยตาเนี่ยมันยังไม่ได้คมชัดเท่าไหร่ แต่ทางด้านซ้ายและด้านขวาแยกเป็นมิเตอร์ต่างหากที่เป็นอุณหภูมิน้ำและ ตัวอุณหภูมิตัวบอกของน้ำมันนะครับ ระดับน้ำมัน แล้วก็พร้อมกับไฟเตือนต่างๆ ไอคอนต่างๆ โชว์ขึ้นมานะครับ เอาลูกเล่นอาจจะยังไม่ได้เล่นอะไรมากมายนะครับ ก็เอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนได้ดูว่ามันทำอะไรได้มากกว่านี้อีกหรือเปล่า และที่สำคัญครับ เรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ปรับไฟหน้าก็อยู่ทางด้านมุมด้านขวา นะครับแล้วก็นี่ที่ฉีดกระจกนะครับที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายเหมือนเดิมปกตินะครับและมาที่จอกลางครับจอกลางต้องบอกเลยนะครับว่าจอกลางใหญ่มาก ขนาด 9 นิ้ว ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนในตัว Xpander เดิมอยู่แล้วนะครับไม่ได้แตกต่าง และอย่างที่เพจเคยบ่นในตอน Xpander เดิมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่คือ panel เนี่ยคือถ้ามองตรงๆจะชัดครับและพร้อมกับสะท้อนแสงตัวเราด้วยนะแต่ถ้ามองด้านข้างครับมันจะดู fade มันไม่ชัดอันเนี้ยเคยบ่นกับทางมิตซูไปทีหนึ่งแล้วว่าไอ้วัสดุที่ใช้ panel ตัวนี้มันเหมือนหน้าจอแบบ panel ราคาแบบไม่แพงถ้าเทียบกับคู่แข่งจะชัดกว่านี้ยิ่ง Veloz จะบอกเลยว่าสามารถมุมด้านข้างด้านกลางด้านหน้าและด้านข้างด้านซ้ายสามารถมองหน้าจอได้ชัดกว่านี้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เคยติไปและเคยบอกไปแล้วยังมาเหมือนเดิมในตัว Cross นะครับมันให้การมองได้ไม่ค่อยเคลียร์ชัดสักเท่าไหร่แต่ว่าความคมอ่ะมันคมอยู่แต่ยิ่งเห็นไหมครับแล้วพอหน้าจอเนี่ยมันมีความเงาสะท้อนเนี่ยยิ่งถ้าเกิดเจอแสงแดดถ้ารถไม่ได้ติดฟิล์มคันที่เราได้ทดสอบมันไม่ได้ติดฟิล์มมันสะท้อนจากด้านนอกเข้ามาแล้วมันจะเห็นไหมครับมันจะดูออกยากอันนี้นะครับแต่แปลกทำไมในเจ้าอื่นมันได้อันนี้โอ้โหอย่างโตโยต้าได้อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมแต่รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับแล้วก็เป็นแบบ Touch Screen นะครับสามารถดู กดดูกล้องหลัง มีกล้องหลังให้เท่านั้นนะครับไม่มีกล้องรอบคันเสียใจด้วยนะครับและแอร์ช่องแอร์มาให้นะตัวสัญญาณที่ ฉุกเฉินมีมาให้ส่วนลักษณะการออกแบบของปุ่มแอร์เหมือนกับในตัว Xpander ครับหรูหรามากขึ้นแล้วก็เนี่ยก็แปลกตาเหมือนกันเห็นไหมอันนี้นะครับ นี่ก็แต่ว่าใช้งานได้ดีนะแต่มีแปลกแล้วก็สามารถเป็นทัชได้นะครับแม็กคูนะครับโหมดต่างๆมีมาให้ AC มีมาให้การปรับลมหรือ off ก็ทำได้ตรงนี้นะครับและไล่ลงมาด้านล่างครับจะมีปุ่มที่สามารถใช้เสียบ มีช่องเสียบนะครับ อยู่สาย USB Type A มาให้2ช่องนะครับการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์อยู่ด้านบนช่องบนด้านล่างก็สามารถชาร์จได้5โวลต์นะครับและที่สำคัญครับมี AC outlet มาให้นะครับมีช่องเสียบเล็กๆไม่มี wireless charge นะและตัวกุญแจนะครับออกมาให้นี่2คันเราซื้อมาก็จะได้2พวงแบบนี้นะไอ้2อันแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับปุ่มนี่นะอ่ะมาดูคันเกียร์กันหน่อยคันเกียร์ครับมาเกียร์มีตำแหน่ง P R N D L ครับมี L มาให้ด้วยช่วยในการแหมไต่เขาลงเขานะใช้โหมด low ได้นะครับเกียร์ก็แค่หัวเกียร์ จับกดปุ๊บลงมาได้แล้วมีโหมด DS นะครับสามารถมีโหมดสปอร์ตกดตรงนี้เข้าไปนะครับก็จับคันเกียร์โหลดลงมาได้และแน่นอนเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมี auto brake hold เพิ่มขึ้นมามีมาให้แล้วนะครับและที่สำคัญช่องวางแก้ว2ช่องครับนี่ มาดูด้านบนครับด้านบนที่ม่านบังแดดมีขนาดใหญ่นะแล้วก็มีนี่ครับ กระจกมาให้แต่ไม่มีไฟครับไร้ไฟไร้ซึ่งไฟนะครับไม่มีไฟแล้วก็เนี่ยดูดิเป็นทุกคัน ไม่เนียนเนี่ยมันดูแบบป๊องๆไปนะครับอันนี้แล้วก็ตัวไฟเพดานด้านหน้านะครับยังเป็นสีเหลืองอันเนี้ยยังเหมือนกันนะครับ Xpander ก็ยังเป็นแบบนี้มาให้มา Cross ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอมาดูด้านข้างด้านข้างมีกระจกให้เหมือนกันดีแต่ไม่มีไฟจบไปนะครับและนี่มีนะครับกระจกมองหลังที่สามารถตัดแสงได้อัตโนมัติแล้วนะครับพร้อมกับมีเซ็นเซอร์นะครับสามารถเปิดปิดไฟอัตโนมัติและที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาซ่อนอยู่ด้านบนนี้ด้วยนะนี่เพิ่มขึ้นมาครับอันนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ก่อนไม่เคยมีฮะ เอาครับเรามาดูด้านเบาะที่แถวที่2กันสักหน่อยนะครับบอกเลยว่าก็เหมือนในตัว ของตัว Xpander เหมือนกันครับคือการพับเบาะการเลื่อนเบาะสามารถที่จะเบาะเลื่อนได้นะครับหรือการพับเบาะครับก็โยกปุ๊บ ออกแรงนิดนึงต้องออกแรงหน่อยนะครับถึงจะยกขึ้นนะครับก็พอยกปุ๊บออกมาก็จะพับแบบนี้คนที่อยู่ในเบาะแถวที่3ก็สามารถที่จะก้าวเข้าไปด้านในได้นะครับและการตกแต่งเหมือนกันครับคือเป็นสี two-tone นะครับก็คือเป็นสีน้ำเงินดำเหมือนกันเราก็จะเห็นเรื่องของเบาะเราคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าเหมือนเดิมไม่ได้มีความแตกต่างยกเว้นแค่การตกแต่งแล้วก็ตำแหน่งของแอร์ที่ให้มาด้านบนครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือให้มาเป็นแบบสีช่องปุ่มเปิดแอร์ด้านหลังหรูหน่อยมาเป็นสีเงินให้นะครับและที่จับนะครับมีมาให้ครบยกเว้นคนขับไม่มีให้ครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับด้านท้ายของตัวรถต้องบอกเลยว่าถูกดีไซน์ขึ้นมาใหม่เหมือนกับ Xpander ใหม่นั่นเองตัวโคมไฟมีความเหลี่ยมมากขึ้นมีการนะครับมีไฟที่เป็นแบบ เป็น signature ใหม่เป็นตัว T นะครับที่จะเป็นเรืองแสงออกมาไฟเบรกอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับอยู่ทางด้านล่างไฟถอยอยู่ตรงกลางยังเป็นเหมือนเดิมนะครับยังมีมาให้และพร้อมกับตัวแบตที่เขียนคำว่า Xpander Cross นะครับอันนี้มีมาให้กล้องหลังมีมาให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่ป้ายตรงนี้ดีไซน์เป็นดีไซน์ใหม่ของตัว Xpander ใหม่นะครับและมาด้านล่างตรงชายกันชนนี่คือในสำหรับตัว Cross ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมานะครับแตกต่างจากตัวเดิมเยอะแล้วก็แตกต่างจากตัว Xpander ปกติมามากพอสมควรมีการเจาะช่องสี่เหลี่ยมซึ่งล้อกับด้านหน้านะครับเหมือนกันเป็นสีเงินด้านนะครับนี่มี texture ด้วยนะครับไล่ลงไปด้านล่างครับก็จะมีแผง diffuser ไหมไม่ได้มีนะครับก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ไปแล้วก็มีการตกแต่งสีดำนะครับมาให้ซึ่งเป็นแบบต้องบอกว่าเป็นดำด้านคือตัว texture อันนี้เป็น texture เดียวกันแบบนี้ครับแต่อันนี้เป็นพ่นสีเงินเข้ามานั่นเองครับแล้วก็จะมองเห็นช่วงล่างที่เป็น torsion beam แล้วก็ตัวโช้คที่ขยายใหญ่กำลังจะบอกว่าแซวว่าเหมือนในตัวปาเจโร่หรือเปล่านะฮะก็มีมาให้เดี๋ยวเราไปทดสอบเดี๋ยวเราก็คงจะมาบอกเล่ากันนะครับก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นท่อไอเสียออกทางด้านขวานะครับอย่างที่เห็นนะฮะนี่ต้องบอกว่าแจ๋วมากสวยมากนะครับและไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับก็จะเห็นนะครับตัว คล้ายๆแก๊ปด้านหลังซึ่งมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับเป็นสีดำแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ขึ้นไปอีกก็จะมี ตัวนะครับ shark fin นะครับเสาอากาศวิทยุนั่นเองครับครับแล้วเราก็นี่นัดอีกแล้วช่องวงรถคานะครับเป็นไงบ้างครับนัดเห็นแล้วเราอยู่ตั้งแต่เช้าดูแล้วเป็นไงบ้างหน้าตาเขา
อ่า สวยสวยครับแล้วก็
อ่าฮะ
งานประกอบใช้ได้
ใช้ได้เนาะเพราะว่ามีคนถามในไลฟ์เราว่า
อืมใช่ อืม
งานประกอบเป็นไงถ้าพี่เอ๋เห็นเนี่ยพี่เอ๋มีความรู้สึกว่าทั้ง คู่แข่งเขาที่เอามาจากอินโดนีเซียการประกอบก็ถือว่าโอเคแล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่า
ใช่
ไม่ดีอันนี้ก็ถือว่าโอเคแต่งานบางอย่างอย่างการเย็บหรือการขึ้นหนังเนี่ยอาจจะไม่เนียนสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาใช้หนังสังเคราะห์นะครับ
<chuckles> ที่บังแดดอะ
ไอ้ที่บังแดดไอ้ที่บังแดดก็นะครับอย่างเมื่อกี้ให้ทุกคนดูก็แปลกๆนิดนึงแต่ก็เอาเหอะนะด้วยหน้าตาของเขาอ่ะมันร่วมสมัยแล้วมันดูกลบ
อ่า อืม
จุดด้อยของเขาได้นิดหน่อย
คือแว็บแรกอ่ะแม่งหล่อว่ะ
อ่ะ หล่อไง
แต่พอมองนานๆแม่งปาเจโร่ว่ะ
อ่ะ เอ้ยก็มัน
<chuckles>
DNA มาเดียวกันแต่ต้องบอกเพื่อนๆนะว่ามันมีรถที่ตอนนี้ออกมาใหม่ของมิตซูบิชิที่ญี่ปุ่น
เออเออเออ อืม
หน้าตาแม่งคนละเรื่องกับนี้เลยนะ
อ๋อเหรอ
เป็นดีไซน์ที่จะเป็น DNA ใหม่ออกมาหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้นะครับ
นั้นมองว่ามันน่าจะขายดีแหละเพราะว่าที่จริงอ่ะคนในบ้านเราส่วนหนึ่งก็ชอบหน้าตาคือขับไปอ่ะแม่งหล่อคือถ้าเป็นสีเขียวตัวใหม่อะแม่งยิ่งหล่อ
อ่า อ่าฮะ ยิ่งหล่อใช่ไหมสวยนะครับมันดูหรูขึ้น
ใช่ อืมใช่ครับอืม
ถามคำถามอันหนึ่งราคาเป็นยังไงบ้าง
อืม 946
946เป็นยังไงบ้าง
ก็ กลางๆครับจับต้องได้แล้วก็นัดมองว่าคนก็ถ้ามี
อ่าฮะ
รถครอบครัวอยากหาสักคันก็น่าจะเอื้อมถึงแต่มันก็จะมีคู่แข่งเขาที่ราคาแม่งแบบ
อ่ะก็คือเขาอะโด่งสุดนะครับต้องบอกว่าทางมิตซูบิชิราคาในตัว
ใช่ อืม
MPV แบบนี้ในพิกัดเดียวกันเนี่ยเขาราคาแพงสุดก็ติดตามกันครับเดี๋ยวเรามีการพูดคุยกันตลอดสามารถมาพูดคุยกับพี่นัทได้ในช่องวงโดคาแล้วก็ในช่องเพจในเล่าเรื่องรถนะครับเราจะมาไลฟ์แล้วเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งแล้วกันวันนี้ต้องขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับอย่าลืมนะครับติดตามช่องวงออโต้คาร์ด้วยก็จะเจอพวกเราเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคงั้นขอบคุณน้องนัทด้วยครับ
อืม ครับ อืม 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 เรามาไลฟ์กัน ครับ ครับ
ครับมาอีกหนึ่งท่านครับพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับพี่ต้นมาดูงานเปิดตัวเขาคันนี้
โอ้โห เห็น PowerPoint ไหม
เห็น
DNA
นะ
ปาริดากา มาอยู่ในปาเจโร่สปอร์ต
มาเต็ม นี่นะฮะ
แล้วมาเป็น Xpander Cross
อือฮึ
ครับ สวยงาม นี่นี่นี่เห็นไหมโอ้โห นี่มาเป็นแชมป์เอเชีย Cross Country Rally เลยนะ เห็นไหมเนี่ยที่หนึ่ง
อ่าฮะ
overall เลยนะ
นี่
แล้ว DNA คุณ มันยุชุโนสุกะโนสุกะมาโอสุกะมาโอสุกะก็เป็นคนที่
อ่า นะครับ
test อยู่ในสนามที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับคันนี้เนี่ยในอารมณ์ของเขาเนี่ยเขามีหลาย station หน้าตาสวยมาก ล้ำสมัยมากนะครับ made อินโดนีเซีย
อืม
ตลาดอินโดนีเซียก็จะมีสี่ค่ายหลักๆ ก็มีโตโยต้าเวอร์ลอสนะครับมี
ครับผม อือฮึ
ฮอนด้า BRD
อ่า
นะครับ มี Suzuki XL7 และนี่แหละ
ครับผม
คันนี้แชมป์ตลาดอินโด
ครับผม
ถึงแม้ว่าเมืองไทยจะไม่ได้แชมป์จากเนี่ยเขามียอดขายสะสมอยู่ 1,000 คันต่อเดือน
อืม
เมื่อกี้ก็พูดเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
2,000 แล้ว
อ่า
2,000 ปีนี้จะไป
นี่
24,000 แล้วนะฮะนั้น
อ่า
24,000 เนี่ยตอบโจทย์ในราคาเพิ่มที่ 7,000 บาท 946 946 นี่
อืมอืม
รวม 7,000 ไปแล้วนะ
ก็โอเคนะพี่คือเพิ่มด้วยราคาที่เพิ่มขึ้นมาและได้อะไรที่มากขึ้นแต่คราวนี้ต้องถามพี่ต้นครับถ้าเทียบกับคู่แข่งไงพี่หนักใจอ่ะ
โอเค ครับ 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 โอ้
โอ้โห
AYC
ช่วยได้ไหม
Active Yaw Control เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ในตัว
เออ
Outlander มาก่อนเลย Outlander เนี่ยขับ
อ่า
4 ตัวนี้อยู่ขับ 2เขามีความอัจฉริยะ
ครับ
เวลาเขาเลี้ยวนะครับเขาจะปิดเบรกล้อในแล้วเขาก็จะเปิดคันเร่งล้อนอกมันทำได้
นี่อันเนี้ยถ้าพี่พูดแบบนี้
ครับ
คู่แข่งไม่มีเลย
ใช่
และอันเนี้ยเมื่อกี้เราเห็นที่พี่ต้นบอกว่าโอ๊ยเอ๋อันเนี้ยไปกอเซโลได้แล้วด้วยมีระบบอันนี้
พับในเลย ใช่ ครับครับ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่าง
ครับทำงานพร้อม traction คือถ้าเป็นรุ่นของตลาดปกติเนี่ยอย่างของ Mazda G Factory เนี่ยเขาจะส่งกำลังไปล้อบิดวงนอก
ครับ ครับ
แต่เนี่ยเบรกด้วย
อ่า
เบรกวงในเป็นรถถังบิดตัวเองเลย
อ่า
บิดเลยนะฮะแล้วก็บอกใน
นี่
PowerPoint บอกความเร็วสูงจริงๆไม่สูงนะเมื่อไหร่ถ้าล้อสลิปลื่นเนี่ยเขาจะพลิกตัวเขาเองเลย
อืม
นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ดูในภาพรวมแล้วเนี่ยฐานล้อ wheelbase นะครับอันนี้ก็เป็นจุดขายเขาเลยนะ
อ่า อ่าฮะ
ผมไม่รู้ว่าเซลล์เขาได้ท่องไปบ้างเปล่า
เออไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องติดตาม
ล้อหน้าล้อหลังเนี่ย2775 2775เนี่ยมันยาวเท่า
อืม
Camry Accord นะฮะเบาะหน้าเลื่อนพับได้แล้วเบาะหน้าเนี่ยใต้ท้องเบาะหน้าเนี่ยมันไม่ต่ำมันสูงพี่เอ๋
ความกว้างขวาง ใช่ ครับ
ไปนั่งเนี่ยมันจะเหมือนทรงสไตล์ปาเจโร่เลย
อ๋อ
ซึ่งมันสูงไงนี่พอมันสูงท้องสูง220มีตัวกรีดน้ำมีตัวกรีดลม
ครับ อ่า
น้ำไม่ขึ้นกระจกมันก็เลยทำให้ดีกว่าใช่ไหมกระจกแผ่นใหญ่ก็ลู่ลมลู่น้ำได้หมดเลยที่บอกพี่เอ๋เนี่ยผมชอบเนี่ยลู่น้ำเนี่ย
อ่า อืม นี่
ไม่มี
นี่ไงพี่ต้นเคยพูดเสมอครับมันจะมีร่องอันหนึ่งที่ไม่มี
เนี่ยร่องลู่น้ำ ครับเป็นดีไซน์แล้วดึงน้ำขึ้นไปหมดเลย
ในคู่แข่งจะไม่มีแบบนี้เลยนะครับมันจะมีน้ำมันนะอันนี้ใครจะไปลองกับรถตัวเองไปปัดที่ปัดน้ำฝนตัวเองมาดูว่าน้ำตัวเองไหลไปทางไหน
ไม่มี ครับไม่มี ครับ ไหลกระจกข้างเปล่าแต่คันนี้ไม่มี
เออ เออ
เนื่องจากกระจกเขาแผ่นใหญ่
ครับ
นะครับแผ่นใหญ่นี่ก็เป็นเสน่ห์ของเขาฐานล้อที่2775เนี่ย
อืม
ก็เลยทำให้ <coughs> เบาะหลังเนี่ยนั่งได้สบายกว่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อีก
ครับ ครับ
แล้วพอไปนั่งเบาะหลังท้ายสุดเนี่ยโอ้โหยืดขาได้สบายมาก
อืม
นะฮะพี่เอเห็นแก้วน้ำข้างในยัง
ยังพี่ทำไมอ่ะ
18อะไปดู
18 จุดใช่ไหม
ที่ผมหัวเราะเนี่ยคือผมชอบในความเป็นดีไซน์ของดีไซน์เขาเนี่ยมีอยู่ข้างหน้า
นี่ เอามี อ่าฮะ
ดูอันนี้ดูอันนี้
นี่
นะพี่เอ๋มาดู อันนี้313
อ่าฮะ
326 339 34 12 บวกตัวนั้นอีก 2 บวกนี่อีก 2 บวกอีก2อีก2
โอ้โหนี่เขาแบ่งเป็น 3ช่องเลยเนี่ยโอ้โห
18 ขวด
18 ขวดเฮ้ยพี่เอว่าเวลลอสสู้ได้นะเวลลอสก็มีแต่ว่าเวลลอสก็เยอะอันเนี้ยเยอะกว่า
ครับเยอะกว่าครับเยอะกว่าเยอะกว่า
นะครับ
ในความเป็นรถครอบครัวเนี่ยนะครับดูกระจกเนี่ยมันกระจกที่กว้างเนี่ยนะฮะตัวท้องที่มันสูงขึ้นนะครับมันทำที่ให้เราแบบอย่างเงี้ย
เนี่ย
เปิดประตูแล้วเข้าไปง่ายเลยอย่างเงี้ยพี่เอ๋ดู
เนี่ย
เนี่ยครับ
พื้นที่นะครับมันมีความเข้าออกได้สะดวก
เห็นไหม ครับเข้าออกง่าย
ทั้งประตูหน้าและประตูหลัง
ครับ
นะครับ
นุ่มเห็นไหมเนี่ยนุ่ม
นี่
นุ่มเนี่ยผิวเนี่ยนุ่ม นุ่มอันนี้ก็ปาเจโร่จ๋าเลย
แม่ พี่ต้นเขาก็บอกว่าเอ๋
ใช่ไหมพวงมาลัย
ซื้อเลย
ต้องเชอ
คันนี้น้องเชอเลยนะครับ
ครับ
เนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปวัดเดี๋ยวเราจะต้องไปในคลิปหน้าพี่เอ๋จะไปกับพี่ต้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ต้นอีกทีหนึ่งในครั้งหน้าว่าไปขับกันจริงแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แม่มันเป็นเหมือนที่เราคุยวันนี้ไหมดีอย่างนี้มันดีจริงแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องไปลองกันไกลถึง
จริงๆจริงๆคืนเนี้ยเราไล่ช่วงล่าง
เชียงราย
ไล่เครื่องยนต์
ครับ
ไล่ดีไซน์ไล่การใช้งาน รวมมาถึงราคา
ครับผม
คืนนี้เราไล่กันเต็มชั่วโมงเลย
เดี๋ยวเราไลฟ์แต่คลิปนี้ไม่รู้จะทันไหมแต่ไลฟ์คืนนี้เราทันแน่นอนเดี๋ยวเราจะไลฟ์กับพี่ต้นกันนะครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้นกันก่อนแล้วกันนะพี่ต้นนะขอบคุณครับพี่
ครับ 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 ครับผม ขอบคุณครับครับ
เอาเราเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูงานเปิดตัวของเจ้าตัว New Mitsubishi Xpander Cross ไปแล้วนะครับก็ต้องบอกครับเมื่อกี้นี้พาทุกคนไปลองดูรอบคันและที่สำคัญครับได้คุยกับพี่ต้นและคุยกับน้องนะจากช่องวงทุกคาก็เห็นแล้วนะครับจุดแตกต่างจุดดีจุดด้อยของรถคันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวรอไว้ขับจริงครับอาทิตย์หน้าปลายเดือนพี่เอ๋จะไปขับจริงถึงเชียงรายเดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกทีนึงว่าเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยเวลาขับแล้วมันเหมือนตอนที่เราได้ขับตัว Xpander หรือเปล่ามันมีความแตกต่างยังไงอย่างที่บอกครับในตัวส่วนสูงของรถคันนี้มันเหมือนกับตัว Xpander เลยอยู่ที่220มิลลิเมตรมันไม่ได้แตกต่างถ้าเป็นในตัวเวอร์ชันก่อนหน้าอาจจะมีความแตกต่างระหว่างตัว Cross กับตัว Xpander ธรรมดาแต่ในตัวหน้าใหม่อันนี้เหมือนกันแต่ที่สำคัญครับหน้าตานี้มันดุหน้าตานี้มันสวยใช้ได้อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ใจละลายได้เหมือนกันมีความรู้สึกเอ็นเอียงกับรถรุ่นนี้เลยนะครับก็ต้องสรุปราคาอีกทีนึงนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 946,000 บาทแพงขึ้นจากเดิม 7,000 บาทนั่นเองถามว่าตอบโจทย์หรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าไอ้ที่แพงขึ้นมา7 ไอ้ที่แพงขึ้นมา 7,000 เนี่ยมันคุ้มไหมถ้าคุ้มจัดเลยแต่สำหรับพี่เอ๋ขออนุญาตไปลองขับกันก่อนนะครับขับแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกเล่าและความคุ้มค่าจะเป็นยังไงติดตามกันแต่แน่นอนครับคลิปนี้ออกไปไม่รู้ว่าทุกคนได้ดูในไลฟ์ที่ได้ไลฟ์กับพี่ต้นไปหรือยังถ้าดูแล้วมาช่วยกันคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับรถคันนี้และรู้สึกยังไงกับราคาที่เขาเปิดตัวมาวันนี้พี่เอ๋ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับใครที่ชมทาง Facebook กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยและถ้าใครชมทาง YouTube นะครับก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งสั่นเตือนนะครับและกด Subscribe ให้เพจได้แสนซับด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ